สวัสดีครับผมสวัสดีซี่สู้ผู้สุวรรณครับผม เมื่อนี้ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อสร้างเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพ่อช่าง วันศุกร์ที่สิบเจ็ดตุลาสองห้าหกแปดเด้อพี่น้อง เมื่อวันพุธนั่น เขาตัวเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะเขาตัวเลขวิ่งเลขวิ่งเข้าหา เลขออกหาสอง กับเก่าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่เลขวิ่งเข้าหาเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่มิตรหาหนึ่ง จับคู่มิตรหาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะจับคู่มีแต่ห้าหนึ่ง บ่มีหาสอง ไปรัฐบาลไทยหมดทั้งบนทั้งล่าง ไปคักไปแน่ว่าพี่น้อง หกเก้าเก้าหกแล้วก็หกหนึ่ง เป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นพร้อมไปรัฐบาลไทยหมดเลยทั้งบนทั้งล่าง คือไปคักไปแน่แท้ เนาะพี่น้องเนาะ มานั่งขาพอสร้างคนเลิกงานมาแล้ว อ่ะพอสร้างหวัดดีครับผมหวัดดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
นั่นคือไปอันไทยคักแท้ ฮะ
อ้าวมันตั้งเป็นตัว
ฮะ
มันตั้งเป็น
คือไปไทยคักแท้บางเนี่ยบนล่างเลยเด้ ไปรัฐบาลไทยบนล่างได้ไหม
ผมนั่ง
ลองดูหกเก้าหกหนึ่งไหม
ผม ผมนั่งเว่าอยู่พุ่นเด้
โอ้ย
โอ้ยให้เล่ามือวัดพุทธไปออกไทยเบิดซั่นเนาะ
อ่า
เออ
ไปไทยเหมือนทั้งบนทั้งล่างได้ไหม
มันก็มาเลขติดอยู่เด้เข้าหนึ่งเนาะเออ
เอ อ เก่าหนึ่งเออเลขติดมันมานํกัน
ครับผม
เลขติดน่ะแต่ว่าเลขวิ่งเข้าหาอยู่เนาะ
อ่า ครับผม
เลขวิ่งเข้าอยู่เลขวิ่งน่ะ
ไปก็ไปบ่ฮอดอีกฮอดหาหนึ่งโอ้
อ่า ไปหาหนึ่ง
ย
มันออกหาสอง
อืม
กับเก้าหนึ่ง เด้เลขวิ่งเลขติดมานำกันนี่เด้
ครับผม
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่เด้
อ่า
มันออกเก้าหนึ่งเนาะ
อืม
ออกเก้าหนึ่ง เอาพอสร้างเอานี้ออกนี่
ครับผม
ดึงออก เอาของใหม่เฮาของเก่าผ่านไปแล้ว
อืม อ่าเสียดายผมมาติดตามนี่
ป้าดิสม ข้ามันรัฐบาลไทยเนาะ
อ่า
เขาบนเขาล่างได้เนี่ย ไปคักไปแนวบาท หาพี่น้องว่าเบิงลาววันศุกร์
เข้าทะเลวิ่งไงเนาะ
เออเขาตัวเล็กวิ่ง มันไปมันไปมันไปไทยมันมันขามมาไทยมันล่ะ
อืม เข้าหาเข้าตัวบ่เน้น
เออ
บ่เป็นหยังสายวิ่งสายหลุดก็ ยังอันนี้คือเก่าอยู่ดอก เลขวิ่งยังบ่หลุดถือว่าดี
อืม กะหากับหกก็มีตัวให้เรียกอยู่
ครับผมอ่าสิเขียนหากับผมคือเขาอีกอยู่
อืม
<laughs> นี่อันใหม่
ครับสวัสดีครับ ไอ้กรัฐบาลไทยยังบ่เฮ็ดบ่สร้าง
ยังครับผม
อืม
ก็วันอาทิตย์ครับผม
วันอาทิตย์นั่นบ่
รัฐบาลไทย
วันอาทิตย์ค่อยมาเอาติ
ครับผมเพราะว่าบ่ทันได้คำนวณจักตัวอย่าให้คำนวณเปล่าเราให้คิดจักสองมือนะ
เอาคักๆนี่เด้อ
เออเออ
รัฐบาลไทยกับเลขวิ่งกับเขาก็เขาตะเลขวิ่งเขาเก้า
ครับผมผมเน้นเก้าซ้ำตัวรัฐบาลไทย
เออเน้นเก้าเออรัฐบาลไทยเขาตัวเน้นนะ
แต่ว่าจับคู่ก็คือเก่าล่ะครับรูดรัฐบาลไทย
เอาเอาเล่าต่อ
ครับผม
พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดง่ายเงือบจากรัฐบาลไทยก็มาเอา เล่าวนี่แหละ
ครับผม
วิ่งสองกับสามเลขติดเลขประกบแม่นหกเจ็ดแปด
สิบเจ็ด
สิบเอ่อวันศุกร์ที่สิบเจ็ด
เขียนวันที่ไปก่อน สามตัว เก้าสามแปด แปด สอง เจ็ด ถ้ามีผู้มัก
ผมมักกันแล้ว
บ่มักกะผ่านครับผมเลขเบิ้ล วิ่งสองกับสาม
ถืออยู่แม่เลข
โอ้ยแม่เขาเจ้าถือเขาเจ้ามาเลี้ยงผู้ละขวดสองขวดอยู่นี่
โอ้เขาเจ้าถือ
นี่ก็ถือเป็นหมื่นอัน
เออโถ
เลขกฐินไหมครับหางกฐินเขาเจ้า
เอาพอสร้างพอสร้างคือบ่บอกคือบ่เราในสัน
ไอ้
หางกฐินเก้าสิบเอ็ด
มัน มันเก้าหนึ่งเขาเจ้าหมุนกลับ
โอ้มัน โอ้เขาโอ้โอ้เขาเจ้ากลับเอาโอ้
เออเขาเจ้ากลับหัวมันลงเออ
ครับ
มันเก่าหนึ่ง
เออ
ครับ
อ๋อ
มันก็บ่ออกรัฐบาลไทยมือขึ้นนั่นนี่
พอเอ้ยขอยบ่ถึง
ออกเล่า
สิบออกเล่ามือขึ้นนี่สิบเก้า
อืมเอาเทียบพี่น้องเขาเบิ่งน้ำรถ
อ่า
เพราะว่าเลขติดเลขวิ่นก็มานำกันได้
ครับผม ผมก็
เลขเลขติดน่ะนะมันมานำกันได้เห็นบ่เก้าหนึ่งอันนี้แปดหกก็มานำกันได้ให้กัน
ครับผม แม่นผมบ่เว้าเขาเพชรก็เว้าอยู่แล้วยามโทรมา
อืม
อ่าเลขวิ่งมู่นี่
เนาะอืม
ผมก็บ่ค่อยจับลงหรอกเลขวิ่งเลขเบิ้ลผมจับเอาแต่สี่ใส่ประกบเข้าไปเลย
มันสิหลายคู่เนาะมันสิหลาย
มันสิหลายคู่หลายหาง ครับผมอันนี้คือตำเล่านะครับผม วิ่งสองกับสามผมชอบไปที่สาม เลขติดก็มีหกเจ็ดแปดอืม ถ้าบ่มักเลขติดเลขวิ่งผมก็หามาใส่สองกับสามหลด ต้องมีมาให้เห็น จับคู่ก็มีสองหกสองเจ็ดสองแปด สามหกสามเจ็ดสามแปด สามตัวก็มีเก้าสามแปดกับแปดสองเจ็ด ไอ ผมชอบไปที่ สามเจ็ดกับสามแปด ถ้าจะจอสี่คู่คือสามเจ็ดสามแปดสองเจ็ดสองแปด
หกแปด
สองหกสามหกตัวร่อง
เป็นตัวรองเนาะ
ครับผม ลางคนก็ว่าเอาแต่ตัวผมเน้นบางเที่ยผมก็เน้นถึกบางเที่ยผมก็เน้นบ่ถึก
เออ แม่นอันนี้คือมักส่วนตัวเนาะ
อืม ครับผม ไอ้กันเบิ้ลก็มีสองสองกับสามสาม ถ้ามีผู้มักผู้ชอบครับผม ไอ้ ว่าเพื่อนมักก็มัก นี่แล้วนะสองเจ็ดสองแปดละแต่ว่ามัน
สองเจ็ดสองแปดที
มันชนกันที่
อืม
สามเจ็ดสามแปดสูตรสองก็ได้สามเจ็ดสามแปด ชนกันเลขงวดนี้งวดมาหนึ่งมาชน
บัดนี้เลขสามตัว
เก้าสามแปด
เป็นตัวเน้นเนาะ
ครับผม แปดสองเจ็ดเป็นตัวรอง
อืม
มักนี่แหละนี่แปดสองเจ็ด
พี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อ
ครับผม
วัน วันศุกร์ที่สิบเจ็ดตุลาสองห้าหกแปดเด้อพี่น้องอันนี้คือตำลาวของพ่อสร้างเด้อ
ครับผม
อืมแต่ว่าแต่ว่ารัฐบาลไทยก็คือวันอาทิตย์แม่นบ่พ่อสร้าง
ครับวันอาทิตย์ครับผม
รอบวันอาทิตย์ให้กันนะคะก่อนบ่
ครับ
เออกันนะคะก่อนเฮ็ดกุหลุดกุหลาดมันเห็นบ่มันบ่เข้ามันเข้าแตะเลขวิ่ง
<laughs>
แต่ว่าเลขวิ่งเข้าตัวเน้นเด้
ครับ
เลขวิ่งเข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นอยู่เด้
ครับผม
เข้าเก้าน่ะ
เพราะว่าไปเฮ็ดรายวันมันบ่มีเวลาคำนวณ
อ่าแม่นอยู่มันบ่บ่โอ้ยมันเฮ็ดงานเจ้าของก็คือเก่าล่ะ
บ่อันนี้ผมยังสี่โมงผมยังเบิ่งได้อันนี้เบิ่งบ่ได้เด้เขาเจ้านั่งเบิ่งนั่งคุ้มหมด
อืม เฮ็ดงานรายวันแม่นอยู่
ครับ
เฮาก็
ว่าบ่ฮู้ว่าเลขออกตัวใดตัวใดพร้อมเด้อ
อืม
เพิ่งมาเบิ่งวังสี่โมงครึ่งวังสี่เลิก
โอ้มามาเบิ่งเลขออก
ครับ
เฮา คันเฮาสิมานั่งเบิ่งก็บ่ได้แล้วเนาะ
โอ้โหเกรงใจ
บ่ได้แล้วเนาะเกรงใจเขาเจ้าเฮา
ครับผม
คือว่าล่ะผู้ใหญ่แล้ว
ได้แท้แน่นอนล่ะครับรัฐบาลไทยรอสองมื้อ
โอ้รอสองมื้อเนาะ
ครับผม
เอาอันนี้คือลาวพัฒนาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อ
ครับผม กะ
มีวันที่บอกอยู่ดอก ของเก่าของใหม่
มาแต่ มาสองโมงสามโมงพอดี
อืมเอา บัดนี้เอาของเก่าออกแล้วบัดนี้แคปเอาของใหม่บัดพี่น้องตามนี่ล่ะ
ครับผม
เอา ถ้ามักกะจัดตะคัดกะพานก็คือพอสร้างเพิ่นว่านั่นล่ะ
ครับ
ส่วนตัวพอสร้างนี่ขั้นแม่นขั้นแม่นจัดก็คือสี่คู่นี้เนาะ
ครับ
เออ คือ สองหกสามหกนี่เป็นตัวกันเป็นตัวรอง
ครับผม
เอาตามนั้นล่ะพี่น้อง
ครับ
ก็อย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อเลขพอสร้างบ่ได้ปักหลักเด้อเอาพอสร้างขอบคุณหลายๆครับผม
อ่า ครับผม
อาสวัสดีครับอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อกดฟรีดอกบ่ได้เสียเงินเสียคำหยังหรอกครับ
โชคดี